สวัสดีครับกินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปเสริมความเฮงกันที่วัดจุฬามณีสมุทรสงคราม มาที่นี่ยังไงก็ต้องมากราบสักการะขอพรกับท้าวเวสสุวรรณของที่นี่ให้ได้ แล้ววันนี้พ่อลูกเล่งหงมาทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะเอาทริคทำยังไงให้เฮงทำยังไงให้ปัง มาฝากทุกท่านด้วยจ้า กินเที่ยวพาไปเฮงครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงยังอยู่ที่วัดจุฬามณีสมุทรสงครามนะครับและวันนี้ก็ยังอยู่กับพี่แป๊ะเช่นเคย
ครับ
สวัสดีครับพี่แป๊ะ
สวัสดีครับพี่แปรคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสั
บ
พี่แป๊ะครับจุดที่เรายืนอยู่นี้เป็นจุดที่มีคนมากราบสักการะมากที่สุด
ดีครับ ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นที่ท่านหลวงพ่ออิฐเนี่ยทำไมมีดำริที่จะสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาครับผม
สถานที่ตรงนี้นะฮะด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี
ครับผม ครับผม
นะฮะตั้งแต่ปีพ.ศ.
ครับ
ครับ
2532 ก็เป็นที่มาก็คือหลวงพ่อเนี่ยได้นิมิตไปพบกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ อืมครับผม
นะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้ที่วัดจุฬามณีจะไม่มีท้าวเวสสุวรรณเลย
ครับ
อืมครับผม
นะจนหลวงพ่อได้นิมิตไปพบแล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยได้พาชม ด้านล่างนะ
อืม
ชมเสร็จแล้วก็หลวงพ่อได้บอกว่าถ้าพาฉันกลับมาเนี่ย ฉันจะสร้างท้าวเวสสุวรรณไว้กลางวัดจุฬามณีหลังจากนั้น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับให้ไปหาช่าง ชื่อทองร่วงเอ็มโอด
อืม
ณปัจจุบันนี้เป็นศิลปินแห่งชาติงานปั้นด้วย
ครับผม อืมครับผม
นะให้ บอกว่า ท้าวเวสสุวรรณให้มาปั้นชั้นที ท่านก็มาปั้นให้เป็นองค์แรกของวัดเป็นปางพรหมนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ
อืม ครับผม นี่นะฮะที่องค์แรกที่พี่แป๊ะพูดก็คือ
องค์ข้างหลังนี่ครับเป็นงานปูนปั้นนะครับ
ด้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ใช่
องค์แรกเลยนะครับ
องค์แรกเลยองค์แรกท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะมีสี่ปาง
ครับผม
ปางเทวสุวรรณพรหมมาสุจิเทพก็คือองค์แรกของวัด
ครับผม
ครับ
อีกปางหนึ่งก็เป็นปางหน้ายักษ์ที่เราเห็นบ่อยๆ
ครับ อืม
ก็เรียกว่าจตุมหาราชิกา
ครับผม
อีกปางหนึ่งก็เป็นปางหน้าเทพคือไม่มีเขี้ยวถือกระบอง
อ่า
ก็เป็นเทพบุตรสุติเทพหรือท้าวกุเวน
ครับผม
เทพบุตร
อ่า
อันนี้สามปางเหลืออีกปางหนึ่งคือปางมนุษย์
ครับ อืม
ทางวัดยังไม่ได้จัดสร้าง
อ๋อ
นะแต่ถ้าเป็นภาคจีนนะภาคจีนก็คือนับถือไฉสิงเอียะเทพเจ้าโชคลาภ
นอกจากนั้นเนี่ยจะมีองค์แรกแล้วยังมีท้าวเวสสุวรรณอยู่อีกหลายองค์เลยนะครับ
ครับถ้าเป็นองค์ทองด้านหน้านะครับก็สร้างพร้อมกับองค์ปูนปั้น
ครับผม
นะสร้างปี 32บวงสรวงพร้อมกัน 15 กรกฎา
ครับผม
คม 2532 เช่นกัน
ไม่ได้มีจุดท้าวเวสสุวรรณแค่จุดนี้จุดเดียว มีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ด้านหน้า
มีอีกจุดหนึ่ง
ใช่
ทำไมถึงมีจุดที่อยู่ด้านหน้าอีกอะครับ
ก็องค์นี้องค์ใหญ่ที่สุดในวัดนะเขาเรียกว่าอยู่หลังโบสถ์เป็นองค์หน้ายักษ์สร้างปี
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ
2560 60 นะฮะโดย
ครับ
ดาราหลาย ๆ ท่านนะฮะที่มาร่วมกันแล้วก็
อืม
ร่วมกับหลวงพ่อนะครับได้สร้างเ
ครับผม
ครับ
พราะว่าเขามาอธิษฐานขอพร
ครับ
ที่ตรงนี้นะครับที่ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วก็ประสบ
ประสบความสำเร็จเขาก็เลยรวมตัวกันบางท่านก็สอบถามเช่นกันนะครับว่าทำไมไม่เอามารวมกัน
ความสำเร็จ ครับ
ครับผม
มาตอนช่วงนั้นเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ยสูง5เมตร54เซนซึ่งเป็นองค์ใหญ่มาก
ครับ
ไม่สามารถที่จะเอามารวมตรงนี้ได้เพราะว่า
อ๋อ
ด้วยสถานที่ไม่อำนวย
แตกต่างกันไหมครับ ระหว่างท้าวเวสสุวรรณโซนด้านนี้กับท้าวเวสสุวรรณโซนด้านนู้นเรามีการขอพรที่แตกต่างกันไหมหรือ
จริงๆแล้วเหมือนกัน
ครับผม
นะการไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณคือใจ
ครับ
นะฮะด้วยพลังศรัทธาใจด้วยแล้วก็ความตั้งใจ
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะมาก่อนเลยอันดับแรก
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็พอเข้ามาสู่ด้านในเนี่ยทางวัดจะมีดอกไม้ธูปเทียนบริการให้ท่านนะครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นการทำบุญเข้าวัดด้วย
ครับผม
ถ้าเป็นช่อเนี่ยก็9ดอก
ครับ
อืม
ธูป
ครับ
นะ9ดอกเช่นกัน
ครับผม
เทียนของทางวัดก็จะเป็นเทียน ดวงนะจะมียันอักขระรอบนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเทียนนพเคราะห์ก็จะมีให้ท่านเปลี่ยนด้วยแล้วก็อธิษฐานเอาชื่อนามสกุลอะไรก็แล้วแต่
โอ้ ครับ ครับผม
อันนี้เป็นพื้นฐานวัดจุฬามณีไหว้ของเจนะฮะ
ครับผม
ไม่ไหว้เนื้อสัตว์
อ๋อไหว้ของเจนะครับ
นะ
ครับ
สุราอะไรต่างๆก็ไม่ได้ไหว้นะครับ
ไม่เลยครับผม
อันนี้ของที่วัดนะครับที่อื่นไม่รู้
ต้องขอขอบคุณพี่แป๊ะมากๆเลยนะครับ
ครับเฮียครับ
ขอบคุณมากคร
ที่พาเที่ยวแล้ว
ครับน้องครับ
ับ
ก็แนะนำเราเดี๋ยวพ่อลูกเล่งหงขออนุญาตไปกราบสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณตามที่พี่แป๊ะแนะนำนะครับผม
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
ไปกันครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมได้ทริคเสริมความเฮงกันขนาดนี้แล้วใครที่อยากเฮงอยากปังต้องตามรอยพ่อลูกเล่งหง